มันมีความหมายนะ เรามาสร้างหน้าเราก่อน เขาจะสร้างหน้าร้านเราหน้าเราอะ สร้างหน้าเราให้เป็นหน้าร้าน หรือเป็นบริษัทให้ได้ อันดับแรก สร้างหน้าเราอะหน้าเราหน้าตัวเราอะให้เป็นหน้าร้านหรือหน้าบริษัท เป็น corporate brand เป็น product brand เป็นในตัวไปด้วย นั่นคือความหมายของ personal brand สำคัญมากเลยในโลกของยุค live commerce ต่อไปการค้าขาย การจะขายสินค้าใดๆก็แล้วแต่ ไลฟ์สดอย่างเดียว ไลฟ์สดอย่างเดียว ท่านต้องมาฝึกปรือในระยะที่2นะระยะแรก0ถึง 1,000นี่คือฝึกปรือในเรื่องการทำคลิป ในการถ่ายทำในการถ่ายรูปในการอะไรนั่นแล้วแต่เนี่ยเกี่ยวกับอุปกรณ์เรื่องการออกคลิปเนี่ย ต้องฝึกปรือในเรื่องการทำคลิปสำคัญมากนะ0ถึง 1,000 ผู้ติดตามแรก ไม่ต้องเลยฝึกก่อนไม่ต้องไปซื้อบางท่านไปซื้อนะ ไปซื้อไอ้อะไร ไปซื้อผู้ติดตามก็มีเหมือนกันนะอย่าเนาะเอาเรื่องการทำคลิปให้ได้สะสมผู้ติดตามให้ได้ครบหนึ่งโดยใช้ฝีมือ เป็นทักษะต้องเก่งนี่ พอเก่งแล้วเราก็ไปสู่ระยะที่2คือ ผู้ติดตามหลักพันถึงหลักหมื่นระยะที่2อันนั้นแหละไม่ต้องทำอะไรฝึกปรือการไลฟ์สดท่าน ไลฟ์ให้มันเข้าถึงใจอะ ไลฟ์สดให้เข้าถึงใจคน สำคัญนะ อย่าเพิ่งรีบขายของ นะครับ ฝึกปรือด้านนี้นะไลฟ์สดเขาบอกเขาที่บอกให้มาแล้วไงฝึกมากดปุ่มไลค์ฝึกมาปฏิสัมเพราะมันต้องใช้ทักษะเยอะมากเลยผมบอกเยอะมากเลย0 ถึง 1,000นี่เรียนเป็น20วิชา ถ้าใครอยากจะไลฟ์สดเก่งเรียนเป็นอยู่กับ20วิชา ทักษะการสื่อสารภาษากายภาษาใจภาษาพูดเยอะแยะหมดเลย นะสำคัญนะ เยอะมากมันเยอะมากเลย เพราะนั้น จะร้อยพันถึง 10,000 ท่านมาฝึกทักษะตัวนี้ให้เก่งให้เชี่ยวชาญก่อน เสร็จร้อยมีระยะที่3คือระยะตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 เป็นล้านเนี่ยเป็นระยะที่3 4 5แล้วแต่ อันนั้นคือการมาค่อยมาวางธุรกิจ นะเพราะเราจะเก่งอันระยะ1และ2เรียบร้อยไงระยะ3คือเราจะสร้างจะไปวางธุรกิจได้แต่ลูกพี่แนะนำว่าต้อง 50,000 เนาะ 50,000 ยังไงก็แล้วแต่ จำนวนผู้คน มีเป็นตัวเลขชี้วัดความแข็งแกร่งของ personal คุณ เวลาเจ้าของแบรนด์เพราะว่าเราจะไปเป็นอะไรมี2อย่างคือมีสินค้าเอง2ไม่มีสินค้า ถ้ามีสินค้าเองก็ไม่เป็นไรก็ ท่านก็เอาสามารถขยายขายได้ในช่วงนั้นจริงไหมช่วงที่เป็นระยะ3ขายแบบไหนจะขายปลีกหรือจะขายส่งวางแผนตลาดให้เรียบร้อยแบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์ไหนเอาตั้งแต่วันนี้ นะคือท่านที่มีสินค้า แต่ท่านไม่มีสินค้าใช้เรื่องของปัญญานำทุนท่านก็ไปเป็น partner กับเจ้าของแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่ง แบรนด์นั้นต้องเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน1 ใน 10 นะ1 ใน 10ของ นะฮะ1 ใน 10ของ ธุรกิจเกี่ยวข้องออนไลน์แบบ 100% สำคัญนะฮะ1 ใน 10ท่านก็ไปดูในบัญชีธุรกิจของกรมพัฒนาการค้าพาณิชย์ไปดูที่อันดับ1 ถึง 10มีใครบ้างท่านไปเลือกเลยเอาสักแบรนด์หนึ่ง สำคัญนะแบรนด์ไหนแบรนด์ที่มันมีความเชื่อมั่น มีประสบการณ์สร้างการเติบโตเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วยอดเยี่ยม แล้วมีการเติบโตแล้วดู5 ปีข้างหน้าของเจ้าแบรนด์สุดยอดไหมท่านไปเลือกแบรนด์นั้นเลย รับรองท่านจะไม่ผิดหวังเพราะตอนนี้ ยิ่งมีเจอปัญหา SVB Silicon Valley Bank มาแล้วนะ เซไป3แบงค์แล้ว นี่คือวิกฤตทางการเงินที่อเมริกา ผมมองแล้วมันเหมือนกับวิกฤต Hamburger Crisis ที่เกิดขึ้นอเมริกาเมื่อปี 52 มันคล้ายกันเลย เพราะฉะนั้นท่านต้องมองระวังช่วงนี้เป็นไม่ได้ท่านมาสร้าง personal ให้เรียบร้อยก่อน นะฮะเยี่ยมมากเลยครูลักเกียให้ปัญญาคุณ ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ อย่าไปมีสินค้าเองเนาะ เราไปแบบ เป็น partner กับแบรนด์ไปปัญญานำทุน นะใช้ทุนร่วมกับเขา ใช้โรงเรียนสอนธุรกิจร่วมกับเขานะใช้ระบบร่วมกับเขาเราออกเงินนิดหน่อยพอแล้วมาสร้างทักษะเรื่อง personal ให้แข็งแกร่ง นะครับสำคัญนี่สำคัญมากเลยเพราะว่าตอนนี้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเคยไลฟ์สดแล้วว่า ตั้งแต่ปี 62 โควิด -19 นะผมว่ามันคงจะถดถอย recession นะมาถึงประมาณปี 6 6 6 6 7 ประมาณ 4-5 ปีตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประวัติศาสตร์ สถิติมันเกิดขึ้นนะตั้งแต่ปี 40 ก็เกิดทีนะ 52 62 เนี่ยยังไงก็เสียปีแต่เป็นไงฮะ มันเกิดวิกฤตย่อยอะวิกฤตโลกวิกฤตการเงินนะมันเกิดที่อเมริกา มันมาซ้ำเติมมันพยายามที่จะเชิดหัวขึ้นนะปีเขานักวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกบอกว่าหลังปี 2024มันจะเงยหัวขึ้นแต่เป็นไง วิเคราะห์เมื่อต้นปีเป็นไงมาตอนนี้เป็นไงเจอแบงก์อีกนะ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนั้นผมคาดการณ์ว่ามันจะไปขึ้นถึงปี 72 การเติบโตนะ เติบโตตั้งแต่ปี 67 ไปอ่ะมันจะเริ่มเติบโตตั้งปี 67นะขึ้นตึ๊ดๆ72แล้วมันจะพักตัว มันเป็นธรรมชาติธุรกิจธรรมชาติของวิกฤตโลกจะเกิดขึ้น10 ปีมีครั้ง แต่ตอนนี้มันมาเร็วไงเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่นอกห้องในห้อง อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่ธุรกิจที่สามารถจะพาตัวเรารอดได้ นะ ออนไลน์เท่านั้น เป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะท่านที่เข้ามาแล้ว เป็นนะรีบเลยฮะ การมาสร้าง personal brand มันไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ เดี๋ยวนี้หาผู้ติดตามไม่ใช่ว่าเรื่องจะง่ายนะ และมันไม่ใช่จะเรื่องจะยาก มันมีทั้งยากทั้งง่ายนะมันง่ายๆแล้วแหละเพราะนั้น รีบมาสร้างตัว personal brand ด่วนนะเพราะว่า เวลาโอกาส มันมา แล้วเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะถ้าจะติดตามข่าวนะ Silicon Valley Bank ที่อเมริกา อันดับ 16 ของอเมริกาคิดดูดิ แล้ว GDP ของอเมริกาเยอะมาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกอะที่รู้เยอะไหม กระทบปึ้งแค่ไหนนี่มันไปหมดเลยอะไปทั้งโลกเลยอะเพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจทุกท่านเนาะ ที่กำลังจะมาคิดสร้าง personal brand สร้างไว้ ยุคต่อไปเป็นยุค live commerce ต้องมาฝึกการไลฟ์สดให้มันเนียนๆเล่าเรื่อง story สินค้าเล่าเรื่อง story ให้เป็นแบบขายไม่ขายอ่ะ เล่าแล้วให้คนจินตนาการได้เห็นภาพได้สำคัญในการขายต่อยุคต่อไปการเล่าเรื่อง story สำคัญมากเนาะนี่คือฝากทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจทุกท่านครับ